สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ลงมาหาปูหาปลาพี่น้องได้ลงมาทงไฮ่ทงนา ในเขื่อนลำปาวนี่แหละครับ ลงมาในเขื่อนครับนี่ ก็ได้โอกาสมาหาปลา ลงมาลงใส่ร่องวางอีหลงครับเพิ่นว่าเอิ้นว่าอีหลง แนวดักปลาพี่น้อง ก็ได้ลงมา ทงไฮ่ทงนาคือว่าแล้วตรงที่เลี้ยวลงไปเป็นเขื่อนนะครับนะเขื่อนน้ำป่าน้ำฮะ ตรงฝั่งทั้งนั้นนะก็คือบ้านคำค่านะครับมันก็มองเห็นไปตะบูนคือภูเขาพี่น้อง อ่าเอา มากันแล้วก็ เดินทางกลับเลยพี่น้องเนี่ย เดินทางกลับครับนี่ ตรงไฮ่ตรงหน้างามหลายโอ้ยสบายตาพี่น้องเอ้ยผมก็บ่ ในรอบสิบปีนะ บ่ได้มาบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสดี ลงมาเล่นย่างเล่นชมวิว ตรงไฮ่ตรงนาครับ สวยงามหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยแต่พอยอดวิวเพิ่นขึ้นดีครับ ผมได้มาสัมผัสกับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาที่นี่ก็โอ้ยบ่อยาก